ราคาทองขึ้นไป41,000 45,000 48,000 50,000ไม่ซื้อสุดท้ายครับ เขาซื้อที่54,000
กระโดดเข้าไปซื้อในจุดนั้น
ครับคือมันยั่วมันแบบมันเราตกรถมาตั้งนานแล้วอะคือสรุปเพื่อนผมคนนี้เขาสมบูรณ์แบบเลยครับเขาตกรถและติดดอย
<laughs>
สมบูรณ์แบบนะครับ
มาครบ
ถ้าเราดูเนี่ยคือเขาไม่ได้กำไรเลยในช่วงที่คนอื่นเขาได้กำไรกัน
ค่ะ
ก็คือตกรถแล้วก็ปัจจุบันนี้ติดดอยอยู่หลักการมันก็คือว่าคุณซื้อสินทรัพย์ใดๆก็ตามที่คุณอยากจะลงทุนเนี่ยในช่วงเวลาที่คุณ fix ไว้อย่างเช่นทุกๆเดือนวันที่2ของเดือนวันที่30ของเดือนหรือทุกๆอาทิตย์ทุกๆ quarter ทุกๆอะไรก็ได้คุณซื้ออย่างสม่ำเสมอโดยที่คุณไม่สนใจว่าราคาณเวลานั้นมันเป็นเท่าไหร่สิ่งที่คุณจะได้จากการที่คุณ DCA คุณอาจจะไม่ได้กำไรหวือหวาเท่ากับคนที่เทรดสั้นเทรดยาว แต่ประมาณ 7% ต่อปีอะสำหรับผมแลกกับความสบายใจ แลกกับไม่ต้องมาตกรถและติดดอยเหมือนเพื่อนผมคนนั้นนะครับ ผมคิดว่ามันก็คุ้มอยู่นะคุณไม่ต้องมาแบบมาเฝ้านั่งดูราคาทองว่าตลอดเวลาคุณไม่ต้องมาเครียดเมื่อมันผิดทางอะนะครับคุณมีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น
อืม
นะครับ
อืม